ที่เราต้องคิดถึงใคร สักคนที่จากไป
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม
มันนิ่มเลย ครับเลี่ยนหมูอยู่ไหน
โอ้โห
ยังไง
อะไรเต็ม
สองคนนี้มาด้วยกันได้ไงเนี่ย
อ้าว ยังไง
หลายคู่แล้วไม่รู้จะคู่ไหนใช่ไหมงงเนี่ย
return U-turn หรือต้องใช้คำว่าอะไร
ใช้คำว่า retainer ดีกว่า
อ่า
ถ้า return แล้วมันยังไงไม่รู้ retainer ใช่ไหม
เหมือนจัดฟันใช่ไหมก็คือจัดใหม่
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็อยากรู้เรื่องของเรา แล้วก็มีคนถามหลายคนมากว่าคู่นี้เหมาะสมอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิม อยากให้มาเป็น ทำคลิปลงเรื่อยๆ คือคลิปเนี่ยเรามาทำลงได้ แต่ว่าอนาคตวันข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะกลับมาคบกันหรือว่าเราจะกลับมารักกันเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน แล้วก็มีอะไรเนี่ยช่วยเหลือกัน แล้วก็ในวันนี้เราเนี่ยมาทำงานร่วมกัน
ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นรู้สึกรู้สึกยังไงกับพี่เก่งในสถานะอะไรอย่างเงี้ยน้องเนยเป็นไงบ้าง
สถานะพี่น้อง
พี่น้องเออแค่นี้คนจะได้สบายใจ ผมก็พูดไปเลยว่าเราเป็นพี่น้องกันแต่ว่าในเรื่องของอนาคตก็คือเรื่องของอนาคต แต่ณตอนนี้เรามีความสุขที่อยู่ด้วยกัน
สงสารพี่จอยมากๆ อย่างว่าแหละของมันเคยๆหนูสงสารตัวเองไหมลูก
หนู move on
ที่หนูจะต้องมานั่งเสือกเรื่องของครอบครัวคนอื่นกันเนี่ย
หนูต้อง move on ตัวเอง
เคยสงสารตัวเองไหมลูก สงสารไหมเลยว่าคำถามที่มันดูไม่ดีคืออะไรรู้ไหม แฟนไม่ว่าเหรอคะ แฟนไม่ว่าเหรอครับ ผมจะบอกให้เลยนะคนที่เขามีความคิดคนที่เขามีความรู้เนี่ยเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าก่อนที่แฟนของเขาหรือว่าภรรยาของเขาเนี่ยจะออกมาทำงานนอกบ้านเนี่ยเขาจะต้องปรึกษากับครอบครัวเขาก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปุ๊บเขาจะออกมาเลย
ใช่ คือ
ถูกไหม
คือพี่พี่เก่งเอาเงี้ยหนูจะเล่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณน่ะไม่ต้องถามคือเอาง่ายๆเลยว่าทุกวันเนี้ยเราเป็นทุกอย่างให้เธอได้ แต่เรายังไม่ได้กลับไปเป็นแฟนกันเหมือนเดิม
อ่ะ
เข้าใจความหมายยังฮะสถานะตอนนี้คือเราทำงานร่วมกันเป็นพี่น้องกัน เป็นพ่อลูกกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่อนาคตเนี่ยเราจะกลับมาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเราไม่รู้